สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครูตาลนะคะในวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐาน จาก2ครั้งที่แล้วที่คุณครูตาลให้นักเรียนทำการทดลองเรื่องสมบัติของของแข็ง กับสมบัติของสภาพความยืดหยุ่นนั้น นักเรียนได้ลงมือทำการทดลองกันไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะเข้าถึงในเนื้อหาเรื่องที่3นะคะ ก็คือเรื่องของการนำความร้อนของวัสดุ คุณครูเคยเอ่ยไปแล้วใช่ไหมคะว่า การนำความร้อนของวัสดุเนี่ยคือสมบัติของวัสดุที่สามารถถ่ายโอนพลังงานความร้อนจากวัสดุหนึ่งไปยังอีกวัสดุหนึ่งได้ดี โดยเราสามารถจำแนกวัสดุออกได้เป็น2ประเภทดังนี้ คือ 1. วัสดุที่เป็นตัวนำความร้อนก็คือพวกที่เป็นโลหะใช่ไหมคะ จะสามารถถ่ายโอนความร้อนได้ดี 2. ก็คือพวกฉนวนความร้อนคือไม่สามารถถ่ายโอนความร้อนได้หรือผ่านไม่ได้เลยนะคะ ดังนั้นวันนี้เราจะมีการทดลองนะคะ การที่ ทดสอบการนำความร้อนของวัสดุในการทดลองครั้งที่ 3 แต่ครั้งนี้ครูตาลไม่ให้นักเรียนทำการทดลองเองนะคะ เพราะว่ามันเป็นอันตรายต่อนักเรียนค่ะ เนื่องจากในการทดลองครั้งนี้เราจะต้องมีความร้อนเข้ามาเกี่ยวข้อง นักเรียนอาจจะเกิดอันตรายได้ครูตาลเลยมีคลิปวิดีโอ การทดลองเกี่ยวกับการนำความร้อนของวัสดุมาให้นักเรียนศึกษากันค่ะ แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปครูตาลจะมาสรุปให้นักเรียนดูนะคะ ไปดูการทดลองกันเลยค่ะ
การทดลอง เรื่อง การนำความร้อนของวัสดุ ทดลองและระบุว่าวัสดุใดเป็นตัวนำความร้อน หรือฉนวนความร้อน วัสดุอุปกรณ์ ชุดการนำความร้อน 1 ชุด บีกเกอร์ใส่น้ำร้อน 1 บีกเกอร์ ดินน้ำมัน วิธีการทดลอง นำแท่งวัสดุได้แก่ ไม้ แก้ว อลูมิเนียม เหล็ก ทองแดง มาประกอบเข้ากับชุดการนำความร้อน นำดินน้ำมันมาติดไว้ที่ปลายแท่งวัสดุด้านนอก ทั้ง 5 ชนิด จากนั้น เทน้ำร้อนลงในชุดการนำความร้อน ให้ท่วมปลายแท่งวัสดุทั้ง 5 ชนิด สังเกตการเปลี่ยนแปลง การหลอมเหลวของดินน้ำมัน ที่ปลายแท่งวัสดุแต่ละชนิด ผลการทดลอง จากการทดลองสรุปได้ว่า ตัวนำความร้อน ได้แก่ทองแดง เหล็ก และอลูมิเนียม ซึ่งทองแดงจะนำความร้อนได้ดีที่สุด วัสดุที่นำความร้อนได้ไม่ดี ได้แก่ ไม้ และแก้ว สรุปผลการทดลอง วัสดุแต่ละชนิดนำความร้อนได้ไม่เท่ากัน ทองแดง เหล็ก และอลูมิเนียมนำความร้อนได้ดี โดยทองแดงนำความร้อนได้ดีกว่าเหล็ก และอลูมิเนียม ส่วนไม้และแก้ว นำความร้อนได้ไม่ดี แสดงว่า ทองแดง อลูมิเนียม และเหล็ก เป็นตัวนำความร้อน ส่วนไม้และแก้ว เป็นฉนวนความร้อน
กันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ได้ชมการทดลองที่คุณครูตาลเอามาให้ดูกันแล้ว นักเรียนคงได้ความรู้และประสบการณ์เพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะ จากการที่เราได้ดูกิจกรรมการทดลองไปนั้น เราสามารถบอกได้ว่าการนำความร้อนสามารถจำแนกได้ออกเป็น2ประเภท คือตัวนำความร้อนและฉนวนความร้อน อย่างที่คุณครูตาลเคยพูดตอนต้นคลิป จากการทดลองเราจะพบว่าตัวนำความร้อนได้แก่ทองแดง เหล็ก และอลูมิเนียม ซึ่งเมื่อเรานำดินน้ำมันมาไว้บนแท่งทั้ง3แล้ว เกิดการละลายเมื่อเราเติมน้ำร้อนลงไป เพราะแท่งทั้ง3สามารถถ่ายโอนความร้อนไปยังดินน้ำมันได้ ส่วนแท่งไม้และแท่งแก้ว เมื่อเรานำดินน้ำมันมาแปะไว้ด้านบนแล้ว เติมน้ำร้อนลงไป ปรากฏว่าดินน้ำมันยังคงอยู่บนแท่งแก้วและแท่งไม้เหมือนเดิม เนื่องจากว่าแท่งแก้วและแท่งไม้ไม่สามารถถ่ายโอนน้ำมันได้ ดังนั้นจากการทดลองในครั้งนี้ เราจึงสามารถสรุปผลได้ว่า ตัวนำความร้อนได้แก่ทองแดง อลูมิเนียม เหล็ก ส่วนตัวฉนวนความร้อนได้แก่แท่งแก้วและแท่งไม้ค่ะ ดังนั้นจากบทเรียนนี้เราจึงสามารถสรุปได้ว่า การนำความร้อนคือการถ่ายโอนความร้อนจากวัสดุหนึ่งไปยังวัสดุหนึ่ง โดยสามารถจำแนกออกเป็น2ประเภท ก็คือตัวนำความร้อน ตัวนำความร้อนจะสามารถถ่ายโอนความร้อนจากวัสดุหนึ่งไปยังอีกวัสดุหนึ่งได้ดี ตัวที่2ก็คือฉนวนความร้อน ฉนวนความร้อนจะเป็นวัสดุที่ไม่สามารถถ่ายโอนความร้อนหรือถ่ายได้บ้างเพียงเล็กน้อย จากวัสดุหนึ่งไปยังอีกวัสดุหนึ่ง เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ พอจะเข้าใจกันบ้างไหมเอ่ย ถ้านักเรียนพอจะเข้าใจกันแล้ว ลองไปทำใบงานกิจกรรมการทดลองที่3 เรื่องการนำความร้อน แล้วอย่าลืมคัดลายมือสวยๆ ระบายสีสวยๆ ส่งงานกลับมาให้ครูตาลด้วยนะคะ สู้ๆนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย